มันเป็นเลื่อนๆ สไบนาง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายบ้านเฮาสู้ขู่สู้คนมาพอกับสไตล์อีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาพอคิมมี่ก็มาวันนี้ คิมมี่ก็มาคิมมี่มากินแตงโมจ้ะสวัสดีตอนบ่ายสามโมงพี่น้อง สวยแล้ว <laughs> พามากินตำกุ้งสดตำซั่วกุ้งสดพี่น้องใส่สไบนาง กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆ ถ้ากินตำบักสมเผ็ดๆไปเท่าไปโอ้ตายเลยค่ะ สมัครน้ำตีละ
Bảo
อ๋อสมัครน้ำ
năm
มา มันจ้าพี่น้องจ๋า
năm năm
กินตำบักสมยังมาสวย อืมตำเผ็ดๆซะละ สไบนาง อืม มะเขือ ผักสลัด แคบหมู พี่น้องบักพริก พริกหยวกไง ต้นอ่อนต้นอ่อนผัก อืม ใส่สะตอพร้อม อืมกุ้งพี่น้องอืม เนื้อเสือ
No, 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 no. Ah, Mama,
ไปแล้วอ่ะ
Mm, mm, no, no.
อืมจะตีเบลล่าสิลูกตีเบลล่าทำไม ใช่ไหม ไม่ตีเบลล่านะลูกไม่เอาอืม ลูบหัว อืม เพียงจะฮอดฮอด ไปหาพี่โซอีป่ะ ถ้าไม่กินไปหาพี่โซอีบ้างป่ะ อืมอืมอืม สลีปเวลาสลีป เวลา เวลาสลีป อืมเกินเหนียว คล้ายๆว่าพระมันประสัดเนาะ ไปหาพี่โซอี้ไปลูกไป ไป ไปแล้วพี่น้องจ้ะ อืม เหนียว เขือ ไปหั่นใส่สมบัติหน่อยสักเนาะ ขาขึ้นบ่ แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า ฮ้อนๆอากาศร้อนๆกินตำหมกส้มเผ็ดๆ อืม บักโม่ขี้เมีย แก้เผ็ด คลิปนี้ผมมีหยังหลายพี่น้องพากินตำหมกส้มซื่อๆ ตำหมกส้มยำใบ สตอเป็นยังไงค่ะ อืม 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 เดี๋ยว ขอถ่ายรูปอีกรูปหนึ่งก่อนเด้อ ตอนแรกคล้ายๆว่ามันบ่ชัดเนาะ มันเป็นเลื่อนๆ พันเด้ <laughs> ได้รูปงามๆขึ้นหน้าปกสนุกว่า อืม อืม แซ่บ แบบว่า บ่ค่อยเผ็ดพี่น้องบ่ค่อยเผ็ดหลายพอดีอะพอดี พอดีมันก็เลยกินง่าย บ่เผ็ดจนเกินไปเนาะ เฮ็ดกันได้หยังกินสวยพี่น้องจ้า อืม ช่วงนี้สไตล์ยากยากพี่น้อง โซอีสิเปิดเทอมแล้ว เปิดเทอมวันจันทร์นะ นี่วันเสาร์ อืม ต้องเตรียมของหลายอย่าง จากชุดนักเรียนจากหนังสือเนาะพี่น้องเนาะ หนังสือก็ต้องไปซื้อ อั่น บ่ได้ซื้ออยู่โรงเรียนเด้พี่น้องครูบ่ได้ เราไปหาเอาเอง เราต้องไปหาเอาเอง ขึ้นปหนึ่ง เราต้อง สิมีลิสต์จากโรงเรียนมาให้เราไปร้าน ขายอุปกรณ์การเรียนเด็กน้อยเนาะ ให้เขาเตรียมให้ แล้วเราก็ไปรับเอาอยู่ร้าน ร้านขายหนังสือขายอุปกรณ์การเรียนเด็กน้อย ปากกาเอยเมจิกเอยสีเอย ดินสอหนังสือสมุดพี่น้อง อืมแล้วเราก็ต้องเตรียมให้เรามื้อวันจันทร์เนี่ย เตรียมใส่ล็อกเกอร์ให้ เขียนชื่อ ใส่สมุดหนังสือทุกเล่มเลย โรเบิร์ตแฮงบ่อยู่พี่น้องจ้ะ สามีสาวตายบ่อยู่เนาะก็สิได้ก็สิได้เฮ็ดเองเบิดพี่น้อง มันก็สิคิดยากจักหน่อยนะ เว้าภาษาอังกฤษเนาะ บางคำศัพท์ยากยากก็เว้าบ่รู้เรื่องนะ <laughs> จัดการเองเบิด บางอย่างเราก็ย้านเราเฮ็ดบ่ได้เนาะ ก็เป็นกลัวกลัวอยู่ โอ้ย สื่นมองกล้องเลยพี่น้อง อืม อืม ง่วงนอนนะตอนบ่ายมาก จัดตำหุ่งเลย ซึนมองกล้อง อืม เป็นได้แบบ เขาทาบ่ อืม เผ็ด เมื่อคืนนี่เหนียวเหนียว เผ็ดยังกินได้คือพี่น้อง ซะมันเหนียว ผู้ใดแขวบ่ดีนี่มัน ยามมันนั่น แขวรูพุ่นล่ะ บ่ได้แท้กุ้งกับสะตอมันเข้ากันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เสียงอิหยังอื้อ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  ข้างนอก ฟัง คิมมี่กับโซ่อะ เบิดแล้วพี่น้องจ๋า กินเพื่อเศร้าอยากนะ แก้เผ็ดแบบแล้วมั้ง หวานชื่นใจแบบเนาะ อืม เบิดแล้วได้พี่น้องจ้า เบิดแล้วก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วเหงื่อแตกซกๆ อู้ เริ่มเผ็ดแล้วได้ไหม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู้ขู่สู้คนที่ติดตามรับชมสาวตายคอให้มีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องจ๋าสุขภาพแข็งแรง หวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสุขสิ่งสุขอย่างถ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายจ้ะ